หรับในคลิปวิดีโอของวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมได้มาทำการเพิ่มหรือดูวิธีการเพิ่มเนาะยอดไลค์หรือยอดกดหัวใจในตัวโพสต์ของ ig ตัวเองกัน โดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ตรงใต้คอมเมนต์และคำอธิบายกดเข้ามาใช้งานและทำตามกันได้เลยเนาะอ่าแล้วก็พอทีนี้เราจะได้เข้ามาในส่วนของตัวเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลยเนี่ยวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์ให้กับตัวโพสต์ของเรา ให้เราได้กดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์มของ ig กันเลยเนาะแล้วก็มาเลยที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าต้องการจะเพิ่มหัวข้อไหน อ่าเพิ่มยอดไลค์ก็จะเป็นอันแรกๆนี้อยู่แล้วเราก็จะมีประมาณนี้เลย เราก็สามารถที่จะเลือกกันได้ อย่างของเราจะขอเลือกเป็นอันนี้ก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการให้เลือกกันต่อที่ตรงบริการเนาะโดยบริการก็ได้ขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลยก็คือ rate ราคาเราจะขอเลือกเป็นที่สองนี้ก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาในส่วนของตัวโพสต์ ig ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์กดเข้าไปที่สามจุดแบบนี้พอได้ขึ้นแบบนี้เลยให้คัดลอกลิงก์มาเลยเราก็ได้ลิงก์ของตัวโพสต์กันแล้วเนาะ อ่าเมื่อได้ลิงก์ของตัวโพสต์กันแล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวาง ได้วางลิงก์กันแล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป พอได้ใส่จำนวนและจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดส่งไปที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็นี่เลยหลังจากที่ได้ทำการส่งลิงก์กันไปแล้วนั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ยอดไลค์ในตัวโพสต์ของเราก็ได้ไปขึ้นมาเนาะเต็มเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้ว